GoLike ไปที่ชอบ
ครับผมวันนี้เราจะมาดูอัครสถานเคลื่อนที่นะครับของ แบรนด์โตโยต้านะครับจริงๆเขาจะมีด้วยกัน 3 รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Alphard Hybrid นะครับตัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็มีตัว Vellfire นะครับอันนั้นเราก็รู้แล้วว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับแต่เราพามาดูตัว เกือบท็อปสุดนะครับจริงๆตัวท็อปสุดของ line-up เนี่ยเขาจะมีตัวชุดแต่งโมเดลลิสต้าอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าเราพามาดูตัวนี้ดีกว่า ซึ่งถือว่า ครบเครื่องครบครันนะครับแต่ว่าราคาเรายังไม่รู้นะครับเริ่มมาที่ในส่วนของตัว ด้านหน้าครับกระจังหน้านี่ดีไซน์ขนาดใหม่นะครับมีความโฉบเฉี่ยว ไฉไลนะครับแล้วก็ดูคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปมากกว่าตัวเริ่มต้นนะครับ มีตัวกล้องมองหนีกล้องให้นะครับด้านหน้านะครับมีเซ็นเซอร์ที่ซ่อนเนียนเลยนะครับด้วยสีสันเลยเนี่ย ดูเนียนไปกับตัวกระจังหน้าทั้งหมดเลยนะครับมาดูส่วนของตัวไฟนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นตัว sequential นะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วตอนเปิดแล้วมันจะวิ่งวีบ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 นี่นะครับ มีให้ส่วนของตัว ไฟหน้าตัว ไฟตัดหมอกนะครับแต่ว่าตัวด้านล่างข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่มีตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวโครเมียมนะครับถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยหรือว่าตัว Vellfire จะมีตัว นี้ด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวโครเมียมให้นะครับแต่ว่าอันนี้จะไม่มีตัวโครเมียมให้ นี่เลยไล่มาในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยจะแม็กจะเป็น17นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นตัวท็อปสุดครับแม็กก็ต้องมาขนาด19ครับยางขนาด225 55 19นะครับเป็นยางของ Michelin Primacy SUV Plus นะครับนี่เลย แล้วก็ด้านข้างนะครับเขียนว่าตัว HEV นะมีกล้องมองรอบคันนะครับ ยอดด้วย นี่สีสันตอนนี้เป็นตัวท็อปสุดผมว่าสีเนี้ยน่าจะขายดีสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสีขาวเรียกง่ายๆว่าสีขาวมุกแล้วกันนะครับมันมีความ หรูหรา มีความ high-end มากนะครับอ่ะไล่มาดูในส่วนของตัว ด้านข้างนี่เดี๋ยวเรายังไม่ให้ดูข้างในก่อนนะ ด้าน ไล่กระจกมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟท้ายซึ่ง อีกหนึ่งไฮไลท์ของตัว Alphard ใหม่นะครับ ซึ่งทั้งตัว Vellfire หรือว่าตัว Alphard เนี่ย ตัวเปิดปิดประตูหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับซ่อนอยู่ในตัว โครมไฟท้ายนะครับเราจะเปิดนะครับเขาดีไซน์เขาบอกว่าถ้าเป็นปกติก่อนหน้านี้เวลาเราเปิดตรงนี้เราต้องถอยออกมาประมาณ1.20 เมตรนะครับแต่ตัวใหม่ให้เปิดด้านข้างมาเลยอย่างนี้นะครับคุณจะได้ไม่ต้องถอยออกมาขนาดนี้นะครับ นี่เปิดด้านข้างขนาดนี้เลย นี่ นะครับเวลาปิดเช่นเดียวกันครับก็กด นะครับกดปิด นี่ครับ เขาบอกว่า คนจะได้เวลาตอนเปิดเสร็จแล้วจะได้ไม่ต้องถอยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดครับจะมีโลโก้ Exclusive Lounge นะครับซึ่งข้างในจะเป็นยังไง Lounge ขนาดไหนครับเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูอันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนครับ E4 นะครับเป็นตัวไฮบริดขับเคลื่อน E4 นะครับ แล้วก็คันนี้บอกเลยครับถ้ามีติ๊กเกอร์นี้คุณมั่นใจอุ่นใจแน่นอนครับ Toyota Motor Thailand ครับ Officially Authorized นะครับนี่ก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับที่จะเป็นภายนอกทั้งหมด ดูหราไฮโซไหมข้างนอกดูแพงนะข้างในยิ่งแพงกว่านี้ครับไปดูกันดีกว่าครับ นี่ ซึ่ง หลังๆแล้วเนี่ยคนที่ซื้อรถ Alphard นะครับนอกจากจะนั่งเองแล้วเนี่ยเขาก็ยังขับด้วยนะครับเพราะว่าบางทีช่วงสุดสัปดาห์พักผ่อนครับไม่ได้ไปทำงาน ก็ขับครอบครัวไปเที่ยวนะครับให้คนขับรถพักอยู่บ้านนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์การ ขับขี่ด้วยนะครับเพราะว่าช่วงล่างของเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับจากตัวถังเนี่ยที่เป็น monocoque นะครับเปลี่ยนมาเป็นตัว TNGA แล้วนะครับเป็น TNGA ที่แบบว่ามีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับทำให้การขับขี่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระชับมากยิ่งขึ้นนะครับช่วงล่างมีการค้ำยันหลากหลายจุดนะครับมากกว่าตัว ที่เป็น monocoque นะครับไล่มาในส่วนของตัวพวกที่ soft touch นะครับช่วงที่คันเราเนี่ยจะวางแขนหรือว่าในระบบสัมผัสเนี่ยพวกนี้จะ soft touch หมดเลยนุ่มๆนะครับเดินด้วยลายไม้นี่มีความเป็นลายไม้ แล้วก็เดินด้วย วัสดุโครเมียมนะครับสีทองเข้มๆนะครับนี่เป็นตัวปรับเซตเบาะ นะครับปรับกระจกทั้งหมดตรงนี้คือไว้สำหรับ บางทีคนนั่งหลังเนี่ยเผลอหลับหรืออะไรเงี้ยเราก็กดให้เขาได้ยืดตัว ottoman นะครับหรือว่าที่รองน่องที่รองขาเนี่ยสามารถเปิดปิดได้หมดเลยนะครับทำให้คนนั่งหลังเนี่ยนั่งสบายนะครับแต่ก็มีพร้อมพวกวางแก้ววางขวดวางน้ำอะไรปกตินะครับไล่มาในส่วนของตัวพวกนี่อันนี้เป็นตัวเปิดปิดประตู นะครับฝาถังน้ำมันมีไฟหน้าออโต้ให้มีแอร์ให้ตรงนี้มีที่วางแก้วนะครับซึ่งทำให้การ เดินทางไกลเนี่ยมันมีอะไรให้เรามากยิ่งขึ้นนะมาดูส่วนของตัวพวงมาลัยนี่ ปิดไฟหน้าที่นึงโอ้โหไฟนี่จ้ามากนะครับไม่ใช่ไฟรถนะหมายความว่าไฟสปอตไลท์นะมานี่เป็นตัวปรับไฟฟ้านะครับเดี๋ยวต้องเปิดปุ่มสตาร์ทซ่อนอยู่มุมนี้ นี่นะครับ นี่ ทีนึงนี่ตัว พวงมาลัยนะครับปรับขึ้นลงเข้าออกได้สี่ทิศทางนะครับ นี่นะครับดูหน้าจอ นี่มีความหลากหลายชัดเจนนะครับตัว ปุ่มกดนะครับ นี่เป็นแบบนี้หมดเลย นะครับซ่อนเป็นตัวชิ้นเดียวกันนะครับ ชั้นหน้าจอต่างๆวอลลุ่ม หน้าจอประมาณนี้นะครับสั่งงานได้ด้วยเสียงด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแอร์นะครับ
I didn't.
โอเคนี่โอ้โหดูแผนที่ ใหญ่มากนะครับ นี่เป็นแบบทัชสกรีนนะครับ เป็นมีมองกล้องนี่ได้รอบคันเลยไหม นี่ครับนี่ กล้องหมุนเลยว่า นี่ได้หมดเลยนะครับ เป็นเครื่องเสียง JBL นะครับมีตัว Wireless Charge ให้นะครับ หน้าจอนี่ มันทำได้หลากหลาย เมนูมากนะครับเปิดปิด power ตรงนี้จะเป็นส่วนของแอร์นะครับถ้าแอร์เนี่ย นี่จะเป็นตัวนี้หมุน เขาซ่อนไว้ในข้างในเนี่ยเห็นไหมเป็นจอซ่อนอยู่ข้างในนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับ เร่งความเร็วแอร์อะไรตรงนี้ได้ นี่ตรงนี้มีที่วางแก้วนี่กุญแจของเขาหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับกุญแจก็สามารถล็อกรถได้เปิดประตูด้านข้างได้เปิดฝาท้ายได้นะครับมีตัวเกียร์ P เกียร์ N มีเบรกโฮมีโหมด Eco EV โหมดอะไรต่างๆนะครับในส่วนของตัวนี้มาดูในส่วนของตัวเบาะนั่งมั่งเบาะนั่งในปรับสูงต่ำได้นะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะ นุ่มอ่ะขนาดเบาะคนขับยังนุ่มนั่งสบายเลยนะครับ มาดูในส่วนของตัว ที่สำคัญเลยคนขับทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะจะมีเบาะเป่าลมให้ด้วยนะครับกดตรงหน้าจอตรงนี้นะครับนี่กดหน้าจอตรงนี้แล้วก็จะมีลมเป่าเบาะขึ้นมาเพราะเบาะเป็นหนังเบาะรูนะครับเวลาร้อนๆเนี่ย นั่งสบายนะครับนี่ไฮโซไหมเปิดได้ นิดเดียวนะตรงนี้เปิดไม่ได้ มันนั่งสบายตรงนี้มีที่วางของเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้นี่ คอนโซลกลางเนี่ยใหญ่นะครับเปิดได้แบบนี้เลย นะครับ เปิดได้แล้วก็ มีช่อง 12 โวลต์นะครับช่องชาร์จไฟ HDMI ให้ด้วย นะเปิดฝั่งนี้เสร็จปั๊บปิดปั๊บเพื่อมาเปิดฝั่งนี้ได้ นี่ไงเปิดได้2ฝั่งนะ ครับนี่โอ้โหลูกเล่นเยอะแยะแพรวๆ ตรงเบาะตรงนี้นะครับให้คน นั่งด้านหลังเนี่ยสามารถจะเลื่อน นะครับเรือบางทีแบบโหข้างหลังข้างหน้าไม่มีคนนั่งนะครับส่วนใหญ่ข้างหน้าเขาจะไว้แขวนเสื้อหรืออะไรก็นี่ครับเป็นเบาะนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ ด้านหลัง นะครับให้มากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมไปดูตัวไฮไลท์ด้านหลังดีกว่า ในส่วนของไฮไลท์ด้านหลังโอ้โห อะไรกันเนี่ย มันนั่งสบายมาก นี่ ดู มีที่จับขึ้นลงให้หมดเลยนะ สำหรับพวกมือจับตรงนี้นะคนที่ใช้ Toyota Camry มาก่อนตั้งแต่ตัว 2013 14 นะตัวที่เป็นไฮบริดตัวพรีเมียมนะจะมีเจาะจะมีตัวที่จับเบาะด้านหลังนี้ให้อยู่แล้วนะครับซึ่งคนที่ใช้รถรุ่นนั้นอยู่จะรู้ว่ามันสะดวกสบายขนาดไหนนะครับตัวเบาะถ้าเป็นตัว เริ่มต้นนะครับตรงนี้มันจะแฟลตไปนะครับตัวจอเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงพนัก ที่เท้าแขนตรงนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เป็น Exclusive Lounge นะครับเบาะนั่งสบายนะครับอันนี้เป็นม่านนะ นี่ เปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Twin Panoramic นะครับ นี่เป็นสามารถเปิดปิดได้ ตรงนี้เปิดแอร์ได้นะครับ ทุกอย่างนี้เป็นช่องแอร์ มีไฟเปิดปิดได้ แล้วก็ตรงนี้เป็น นี่เป็นกระจก นะครับนี่เห็นไหมไฮโซไหม นี่ แล้วก็นี้เป็น side shade นะครับว่านี่ม่านบังแดดด้านข้างนะครับ นอกจากติดฟิล์มแล้วนะครับ ยังมีความ private ส่วนตัวคือนี่ปิดม่านได้อีก นะเครื่องเสียง JBL ทุกอย่างเนี่ยจะเดินเป็นตัวโครเมียมสี ทองดำนะครับ เปิดฝานี่เป็นไงวางแก้ว นะครับ เบาะมีสามารถ เปิดแอร์เบาะได้นะครับ เหมือนว่าเป่าลมได้นะครับ มี ottoman รองขา นะครับ เลื่อนเบาะไปทางด้านหลังก็ได้นะครับ นี่ เป็นพนักพิงจะปรับนอนก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว Smart Comfort นะครับ สามารถเปิดปิดได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับควบคุม ส่วนของตัวไฟอ่านหนังสือนะครับ ปรับ อะไรได้หลากหลายนะครับ ไฟตรงนี้ก็มีตัว Ambient เป็น Color นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ตัว Color ตัวไฟตรงนี้นะครับ เปิดความสว่างได้นะครับ เบาะทั้งสองฝั่งนี้เหมือนกันนะครับน่ามีความนั่งสบาย แต่ส่วนเบาะแถว3เดี๋ยวผมลองมาดู มันจะเดินลำบาก เพราะว่าเบาะตัวนี้มีความกว้างมากกว่า แล้วก็เนี่ยชิดติดกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะไปแถว3เนี่ยต้องลงแล้วก็เลื่อนไปใหม่นะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เบาะ จะเป็นประมาณนี้ เลื่อนมา จะเป็นเลื่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมา นี่อันนี้เขาเกี่ยวไว้อยู่นะครับ แล้วก็เอา ก็ถือว่านั่งสบายนะครับสำหรับคนที่เป็นเลขา เลขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะที่วาง ของเนี่ยเยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ชาร์จไฟ USB ที่วางแก้วนะครับม่านสามารถเปิดปิดได้เองด้วยนะคนนั่งหลัง นะนี่เลยมีที่แขวนของให้ มีแอร์ด้านหลังตอนนี้ให้นะครับ ตรงนี้เป็นที่ไว้ของไว้จริงๆไว้แว่นไว้2จุด นะครับ นี่เลย แล้วก็มีจอขนาดใหญ่ นะครับ ก็อันนี้จะเป็น เรายังไม่มีโอกาสได้ลองขับครับ ถ้ามีโอกาสได้ลองขับเนี่ยเราจะนำเจ้าตัว Alphard หรือว่า Vellfire เนี่ยตัวไหนสักตัวเนี่ยถ้ามีโอกาสเราจะมารีวิวให้ดูกันนะครับวันนี้เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นของ Alphard ต่อดีกว่าครับ นี่มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องครับ แน่นหนาจริงๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,500 นะครับ 250 แรงม้านะครับ เมื่อรวมทั้งมอเตอร์ทั้งแบตเตอรี่แล้วนะครับ คันนี้ก็คือเน้น แรงบิดนะครับอัตราเร่งที่ค่อนข้าง ทันใจมากขึ้นกว่าตัวเก่านะครับแล้วก็มีความประหยัดมากขึ้นกว่าตัวเก่าด้วยอันนี้เป็นการใช้งานจริงนะครับสำหรับเครื่องยนต์ไฮบริด คนที่ซื้อรถรุ่นนี้อยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วครับว่าเครื่องมันประหยัดหรือทนทานขนาดไหนครับ คนที่เข้ามาใหม่เนี่ย ตอนนี้บอกเลยอาจจะต้องรอคนที่อยากจะได้เจ้าคันนี้จริงๆนะ ต้องรอเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า คิวจะยาวมากนะครับก็ใครสนใจครับไปลองดูเจ้าตัว Alphard Vellfire ได้ที่โตโยต้าทั่วประเทศเลยนะครับไปลองดูตัวเป็นๆว่าเป็นยังไงนะครับแต่อาจจะต้อง รออีกสักหน่อยแล้วกัน
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำรถ Alphard รุ่นใหม่ Full Model Change ซึ่งเป็นรถ Luxury MPV ที่มาพร้อมกับความนุ่มนวลความสะดวกสบาย และความหรูหราเหนือระดับนะครับ Alphard รุ่น Full Model Change นี้ มีจุดที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ให้ดียิ่งขึ้นหลายจุดด้วยกัน เริ่มจากจุดแรก แพลตฟอร์มที่มีการเปลี่ยนจาก monocoque เป็น TNGA และช่วงล่างที่มีการปรับจูนใหม่ทั้งโช้คอัพซอร์เบอร์และคอยล์สปริงเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่มาพร้อมกับยางขนาดใหญ่ขึ้น จากเดิม 225 60 R17 เป็น 225 55 R19 ทำให้การเดินขับขี่ดีขึ้น จุดที่ 2 คือ เครื่องยนต์ขนาด 2.5 ลิตร Dynamic Force พร้อมระบบ RBS ทำให้ประหยัดน้ำมัน และสามารถเร่งแซงได้อย่างมั่นใจ และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น จุดที่ 3 Alphard ใหม่มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ล้ำสมัย รุ่นใหม่ล่าสุดคือ TSS 3 ที่สามารถตรวจจับคนเดินถนน รถจักรยาน และรถจักรยานยนต์ได้ไกลและแม่นยำมากขึ้น Alphard ใหม่จึงมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นกว่าที่เคยมีมานะครับ จุดที่ 4 อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน เช่น ที่นั่งแบบ VIP Seat พร้อมระบบควบคุมแบบหน้าจอสัมผัส ซึ่งผู้โดยสารสามารถเลือกโหมดการขับสบายแบบ Smart Comfort Sunroof แบบ panoramic แยกอิสระซ้ายขวา และจอขนาดใหญ่สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเป็นต้น สรุปจุดขายของรถ Alphard Full Model Change คือ 1. มีความนุ่มนวลและสะดวกสบายในการขับขี่ จึงเหมาะกับการเดินทางไกล 2. อัตราเร่งดีและประหยัดน้ำมัน 3. ขับสนุก มั่นใจกับพวงมาลัยที่มีการตอบสนองได้อย่างแม่นยำและควบคุมง่าย 4. มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ด้วย Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุด และ 5. อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน นี่ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจหลักๆของรถ Alphard ใหม่นะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ดีลเลอร์โตโยต้าทุกสาขาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
โกไลไปที่ชอบ